สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมากับสาธิตตายสูงพี่น้อง มาอยู่บ้านท่าลาดนี่แหละพี่น้อง มาพี่น้องมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันสาธิต
สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับผม ไอ้สาธิตตาสูงเด้อ
เบิ่งข้อเสียเลยพี่น้อง
มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิ มาเปิดราคาควายครับ
ราคาควายคือเก่า
เป็น
ควายไผล่ะสา
เป็นควาย
กะ
ควายพี่น้องผมนี่นะครับ
โอ้เป็นควายพี่น้องของสาธิตพี่น้อง สาธิตว่าเป็นควายพี่น้องกันบัดสันบ้านพังแดงคือกันเนาะ
ครับ
แต่แกมาอยู่บ้านท่าลาดพี่น้องควายเพิ่นมีควายเถิกล้ำพี่น้อง ควายเถิกล้ำบักใหญ่พี่น้องสูง140เนาะสาเนาะ
ครับ
140พี่น้องควายอายุ2ปี
แม่นครับ
2ปีพี่น้องควายใหญ่เด้พี่น้องแม่มันใหญ่ผุ่นพี่น้องแม่มัน สูง140พี่น้องเหมาะเทียบไปเฮ็ดพ่อพันธุ์กันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายดึงยังน้อยนี่สา พี่น้อง ลำตัวใหญ่พี่น้องควายใหญ่เป็นลูกบ้านๆ ขนาดลูกบ้านๆนี่พี่น้องนี่ใหญ่ แม่บอกใหญ่ได้สิพาเบิ่งแม่พี่น้องเบิ่งลูกไปสักก่อน นี่พี่น้องเขาเปิดดีเนาะสาเนาะกกเขาใหญ่นากระโหนก
หนากระโด
นาโหนกอันสำหรับผู้ใดที่อันจะไปเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงพี่น้อง
หน้าตา
ราคาก็บ่แพงไปได้พี่น้องราคาของเกษตรกรเป็นงัวกะเป็นบ่แม่นงัวเป็นควายเป็นควายพี่น้อง เป็นควายเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อพอได้บ่ได้ผ่านราคาคนกลางได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นญาติกันกับสาธิตพี่น้องเพิ่นว่าให้สาธิตมาเบิ่งให้แน่ มีควายผู้ตัวหนึงอยู่หั่น ว่าจากมาขายอยากเปิดราคาว่าซั่นนี่พี่น้องควาย2ปีพี่น้องควาย2ปี เขาบักใหญ่พี่น้องกกเขาบักใหญ่หน้าโหน หน้าผากโหนโหนพี่น้อง แข้งขา
ดี
ตำนี้บ่มีเนาะสาเนาะ
บ่ครับ
ขาบ่ทกบ่ถอบ่หานพี่น้องเบิ่งดูหำดู จับไว้ นี่
หำ
หำสองไข่กกหางกกหางใหญ่พี่น้อง กกหางใหญ่ ไข่ก็ใหญ่เป็นควายสีเหล้าพี่น้อง หำสองไข่พี่น้องหำสองไข่หน่วยอยู่
หำมัน
หำดีอยู่พี่น้องหำดีอยู่ เสื่องได้พี่น้อง เสื่องได้มันอยากอายหำ กกหางใหญ่ ท้ายก็งามพี่น้องแข้งขาดีย่างก็เที่ยงยืนเที่ยงบ่สา
เที่ยงครับ
ยืนเที่ยงดีอยู่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ ท้องอ่างดีควายเถิกโอ้ยมันควายแม่พี่น้องมันจะว่ามันโตบัก200,000เพิ่นบอกควายตัวนี้เป็นควายแม่
เดี๋ยวแม่นะครับ
แต่ว่ามันเป็นควายเถิกเนาะสาเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าราคาหลายไปเพิ่นบอกไว้
เพิ่นว่าไว้60ครับ
โอ้60,000
ครับ
60,000นี่ยังต่อได้หลาย
ครับ
โอ้หันเพิ่นว่าหัน60,000ยังต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ60,000ยังต่อได้มาต่อเบิ่งพี่น้องต่อได้หลายเติบเพิ่นละพี่น้องมาคุยกัน พิกัดเพิ่นอยู่บ้านหยังล่ะบ้านของเพิ่นอยู่นี่
อยู่บ้านท่า
บ้านท่าลาด
ท่าลาดครับ
ตำบลไฮยอง
ครับ
อำเภอพังโคน
แม่นครับ
จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นเจ้าของเพิ่นชื่อว่าเพชรเนาะ
ครับ
ผู้ชายนั่นชื่อว่าเพชรพี่น้องผู้เมียนั่นชื่อว่าต้อย
ต้อย
ซอยคลองถมพี่น้องซอยกุ้งขาวกับคลองถมบ้านท่าลาดนี่นะพี่น้อง ซอยลงมาโลด
ครับ กับข้วยใหญ่
ใจไทย
ใหญ่ให้ละ
ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องท้องอ่างบักใหญ่พี่น้องเป็นควายผู้เด้อพี่น้องเด้ออายุ2 ปี สูง104เพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะยาวอาดลาดอยู่ราคา60ตัวสาเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าราคา60,000นี่ยังต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ เบิ่งสิพาไปเบิ่งแม่พี่น้องมาไปเบิ่งแม่มันก่อน คันผู้ใดสนใจจังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ โทรต่อรองกับเจ้าของเพิ่นโลดพี่น้อง ไปเบิ่งตัวแม่มันพี่น้องไปเบิ่งแม่มัน แม่บักใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นสูง104เพิ่นเด้ นี่เพิ่นให้ลูกดีพี่น้องมันเฒ่าแล้วแม่เพิ่นอยากเฒ่าแล้วพี่น้อง แม่บักใหญ่ให้ลูกดีคุณลูกตัวแม่มันพี่น้องลูกตัวแม่
ลูกตัวน้อง
ลูกน้องตัวนั้นเนาะน้องตัวผู้พี่น้องน้องมันน่ะ
น้อง
อันนี้แม่มันพี่น้องแม่มันบักใหญ่ท้องอ่าง แม่ใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าแม่มันเฒ่าแล้วล่ะบด
มันเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วอยากสุดลูกแล้วพี่น้อง แม่มันนี่เฒ่าแล้ว มันขายวาง30,000ก็สิซื้ออยู่แม่มันเนาะสาเนาะ
ครับ
เพิ่นสิบ่ขายดอกพี่น้อง ลูกมันนี่พี่น้องนี่น้องมันน่ะน้องตัวผู้นี่พี่น้องงาม
น้องตัวผู้นะครับ
ตัวนี้เพิ่นบ่ขาย เพิ่นบ่ขายพี่น้องผมสิมาขู่เอานำเพิ่นอยู่ บ่ขายบ่ได้ผมสิมาขู่เอานี่ผมสิเอาตัวนี้พี่น้องนี่ น้องมันงามๆพี่น้องสีเหล้าคือกัน
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหล้าพี่น้องนี่ เพิ่นมีอันนี้แหละ แม่ลูกนี่แหละพี่น้องเป็นควายอันคอกควายเก่าเพิ่นพี่น้องให้ลูกงาม ลูกนี่งามพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ขายตัวแม่เพิ่นจะขายตัวเถิก นี่พี่น้องมันเป็นตัวเถิก มันบ่เป็นตัวแม่พี่น้อง น้องสาวมันเป็นตัวแม่ แต่ว่านี่อ้ายมันตีตัวอ้ายมันพี่น้องอ้ายตัวเมื่อกี้นี่แหละตัวน้อยนะอันแม่ตัวเขาแม่ตัวเฒ่าเลยพี่น้อง มันให้เป็นตัวเถิกพี่น้องงามพี่น้องควายตัวนี้ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้พี่น้องสำหรับคนที่เลี้ยงควาย บ้านๆเนาะบ่แม่นควายสายพันธุ์เฮาเอาไปคุ้มได้พอดีคอมันใหญ่
ควายเป็นบ้าน
ของอ่างดีความยาวก็ยาวพี่น้องความสูงก็ได้พี่น้อง เพิ่นห้องไว้ราคา
หก
60,000
ครับ
60,000เนี่ยยังต่อได้เนาะ
ครับ
ยังต่อได้ ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องเบอร์โทรให้ อยู่บ้านท่าลาดพี่น้องบ้านท่าลาดตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ